สวัสดีครับพบกับช่อง Apo Channel วันนี้เราจะมาปลูกข้าวกันนะครับ ตอนนี้ข้าวได้ห้าสัปดาห์แล้วนะครับ นี่ปลูกทั้งหมดห้าไร่นะครับ ข้าวเหนียวพันบ้านบ้านนี่แหละ
<laughs> อันนี้ที่อีกที่หนึ่งของเรา
อันนี้อีกที่หนึ่งของเรา
และนี่ตอนนี้กำลังเกี่ยวข้าวแล้ว
ตอนนี้กำลังเกี่ยวข้าวแล้วนะครับเราใช้รถเกี่ยวนะครับ ช่วงเดือนพฤศจิกายน
จากรถเกี่ยว
เอาข้าวใส่รถอีกคันหนึ่งจากรถเกี่ยวนะครับ เพื่อที่จะนำข้าวไปไว้ที่บ้านเรานะครับ นี่เม็ดข้าว
อันนี้จะเป็นข้าวที่ยังไม่ได้ผ่านการสีออกนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นข้าวเปลือกที่เราเกี่ยวออกจากรวงข้าวเมื่อกี้
นี่ตอนนี้เราก็นำมาเก็บแล้ว
ตอนนี้เราก็นำมาเก็บแล้ว
ตอนนี้เรานำข้าวที่เกี่ยวมานะคะ นำเอาออกมาไว้
ที่อาโปฟาร์ม
นำออกมาไว้ที่อาโปฟาร์มนะคะทุกคน แล้วก็เราจะทำการตากข้าวก่อนนะคะ
ตาก
ข้าวต้องแห้งสนิทเลยนะคะ
สามแดด
ในการตากข้าวนี่นะคะ ใช้ทั้งหมดสามแดดนะคะ
สามถึงสี่วันนะครับ
สามแดดนี้ประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะ
ถ้ายังไม่แห้งก็ตากต่อ
ถ้ายังไม่แห้งก็ต้องตากจนแห้งสนิทเลยนะทุกคน
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราได้กี่กระสอบ พอเราเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะครับเราก็มาเก็บฟางต่อ
เราก็ให้ เราก็ให้รถมาอัดฟางแล้วก็มาเก็บฟางไปให้ควาย
มาเก็บฟางไปให้คายนะครับผม
อันนี้ข้าวที่เราตาก
อันนี้จะเป็นขั้นตอนการตากข้าวนะคะทุกคน
ไว้แล้วหนึ่งวัน
ต้องเกลี่ยข้าวออกให้โดนแดดทุกเม็ดนะคะ
ดีก่อนหนึ่งถุง
ข้าวจะอับชื้น
พื้นเราจะให้ลงสีก่อนสีหนึ่งนะครับ เพื่อจะดูว่าข้าวแห้งดีไหม
ขั้นตอนนี้นะคะ คือเราได้ทำการตากข้าวสามแดดแล้วและข้าวแห้งแล้ว แล้วเราก็เลยจะตักข้าวใส่ถุงเพื่อที่จะไปให้โรงสีสีข้าวดูว่าผลผลิตของเราน่ะมันเป็นยังไงข้าวแห้งดีไหมประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นการตากบางส่วนที่ยังไม่แห้งนะคะ ส่วนส่วนไหนที่แห้งแล้วเราก็จะนำไปกรอกใส่ถุง
ส่วนไหนที่ไม่แห้งก็จะตากต่อนะครับ ตอนนี้กำลังเก็บข้าวอยู่เอาไปให้ลงสีสีข้าวดูนะครับว่าเราตากข้าวแห้งไหม เพราะว่าอันนี้คือเราตากข้าวแห้งแล้วนะครับ นี่เลยข้าว
อันนี้เป็นข้าวที่กรอกใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
ตอนนี้เราก็กรอกข้าวใส่ถุงอีกนะครับ มีอีกเยอะเลยที่
แล้วจะมีตอนให้ก๊อตเอาไปสี
แห้งแล้ว <laughs> อันนั้นพ่อก๊อตเป็นบ้าแล้วครับ
<laughs>
<laughs> พ่อก๊อตเป็นบ้านะครับ ไม่รู้ว่าทำไม ทีมงานอีกคนก็บอกว่า เฮ้ยก๊อตทำไมไปปีนต้นไม้อย่างนั้นครับ
พ่อก็ใส่วิกนะคะ อันนี้เป็นผู้ชายนะทุกคน
ไม่ใช่ผู้หญิงนะ
ตอนนี้เรากำลังถึงขั้นตอนการนับกระสอบดูนะคะ เรามาลุ้นกันว่าเราทำนาทั้งหมดห้าไร่จะได้ข้าวกี่กระสอบ
กำลังเอาข้าวไปสีที่โรงแล้วนะครับผมได้ยี่สิบห้ากระสอบนะครับ แบ่งอีกห้ากระสอบให้ลุงต้นนะครับ ตอนนี้เรากำลังเอาไปที่โรงสีสีข้าวนะครับ เพื่อให้เขาดูว่า เราทำข้าวดีไหมแห้งดีไหมนะครับ
พอเราทำการบรรจุข้าวลงกระสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะปิดถุงกระสอบแล้วเราก็ขน ไปเก็บไว้ใช้กินได้ทั้งปีเลยนะทุกคน